ยินดีต้อนรับนักฟังทุกท่านเข้าสู่ช่องเดียร์ ทิรา นักพากย์เสียงที่ไม่เสถียร แฟนฟิกป๋อจ้าน เรื่องเจ้าของหัวใจตอนที่ 7 บังเอิญเจอ เวลา 11:15 น.ที่คลินิกเพื่อสุขภาพ อเดล เคิร์ตเอ่ยชื่อนี้ขึ้นมาเพราะดันเจอว่าเจ้าของชื่อเดินเข้ามาที่นี่ เฮ้ย พี่เคิร์ต อเดลตกใจจนเคิร์ตสงสัยว่าทำไมต้องตกใจอะไรขนาดนั้น นายมาทำอะไรที่นี่เหรอ ศาสตราจารย์นัดผมมาเอายาครับ แล้วพี่ล่ะทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ พ่อพามาตรวจสุขภาพเนี่ย แล้วตรวจเสร็จหรือยังครับ เสร็จแล้วกำลังนั่งรอยา ดีเลยครับ ถ้างั้นเดี๋ยวผมรอให้พี่ไปก่อนแล้วค่อยมาใหม่ พูดจบก็รีบชิ่งหนีทันที เฮ้ยนี่ทำไมต้องหนีด้วย ไอ้หน้าหวาน ร่างบางตะโกนตามหลังของร่างสูงไป แต่เป็นแบบนี้ตลอดเลย เขามักจะหนีจนเคิร์ตชักจะสงสัยมากขึ้นเรื่อยๆ เขาวิ่งหนีเราไปอีกแล้ว ไม่เข้าใจเลยว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ท่าทางที่เขาปิดจมูกก็พอเดาได้ว่ากลิ่นตัวเราแรงไป ให้ตายเถอะ ฉันตัวเหม็นขนาดนั้นเลยหรือไง ไม่ใช่สิ อเดลเคยบอกว่าเราตัวหอมมากนี่นา แต่มันมีที่ไหนกันที่จะวิ่งหนีเพราะว่าเจอคนตัวหอมอะไอเด็กบ้านี่ ยิ่งคิดก็ยิ่งไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจเลยจริงๆ คุณเคิร์ตรับยาค่ะ เภสัชกรเรียก เคิร์ตเลยลุกเดินมาที่จุดจ่ายยา เวลาผ่านไปไม่นานนัก พอเคิร์ตออกจากคลินิกไป อาเดลก็เข้ามาในคลินิก สวัสดีครับศาสตราจารย์เซน เขาเอ่ยพร้อมกับยกมือไหว้ อ้าวมาแล้วเหรอครับ เชิญนั่งก่อนครับ คนเป็นหมอเอ่ยทักทาย พร้อมกับผายมือให้อเดลนั่งยังอีกฝั่งของโต๊ะหมอ ครับ ที่คุณศาสตราจารย์บอกว่าผมต้องเปลี่ยนยาตัวใหม่นั้น อาเดลถามพร้อมกับเลื่อนเก้าอี้นั่ง อ้อ คือว่าหมอสังเกตอาการของคุณอเดลมาหลายวันแล้ว หมอคิดว่าโอเมก้าตนนั้นน่าจะเป็นคู่พันธะของคุณครับ เพราะกลิ่นที่คุณอเดลได้สัมผัส เหมือนมันจะแรงมากมากจนคุมตัวเองแทบไม่ได้ แล้วคุณอเดลก็ต้องคอยวิ่งหนีโอเมก้าตนนั้นตลอดเลยใช่ไหมล่ะครับ ที่ศาสตราจารย์พูดมามันถูกทุกอย่าง ผิดก็ตรงที่ว่า คนคนนั้นไม่ใช่ไลแคน แล้วก็ไม่ใช่โอเมก้าด้วยครับ อะไรนะครับ อย่าบอกนะว่าเป็นอันเขาเป็นมนุษย์ครับ อเดลรีบเอ่ยแทรกทันที มันเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อมาก ที่มนุษย์จะทำให้ไลแคนสายพันธุ์อัลฟาอย่างอเดล มีปฏิสัมพันธ์ที่ไวต่อกลิ่น และการอยากติดสัตว์ มนุษย์เหรอ ใช่ครับ ตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ ผมก็ได้กลิ่นเขาแรงกว่าทุกคน ในบรรดามนุษย์พวกนั้น บนตัวของพี่คนนี้มีประกายกว่าคนอื่นครับ ผมหลงรักเขาตั้งแต่แรกเห็นเลย คุณหมอกำลังตั้งใจฟัง ส่วนอเดลก็ดูมีความสุขเวลาได้พูดถึงคนพี่ แต่ว่าพอนานวันไป กลิ่นที่ผมเคยสัมผัสมันกลับรุนแรงขึ้น แล้วไอ้นั่นมันก็ตั้งขึ้นมา ตามที่ผมเคยบอกศาสตราจารย์ไปเลยครับ เรื่องที่อวัยวะแข็งตัวเป็นเรื่องปกติเมื่อไลแคนเพศผู้ได้กลิ่นไลแคนเพศเมีย เพศเมียที่เข้าวัยผสมพันธุ์จะมีกลิ่นหอมที่คอยดึงดูดเพศผู้ให้เข้าหา แต่คุณบอกว่าคนคนนั้นเป็นมนุษย์ไม่ใช่ไลแคนเหมือนพวกเรา ใช่ครับ นี่มันผิดปกติใช่ไหมศาสตราจารย์เซน มันก็ต้องผิดปกติอยู่แล้วครับ แต่มันจะเป็นไปได้ยังไงที่มนุษย์จะดึงดูดคุณอเดลได้ถึงขนาดนี้ คุณแน่ใจนะครับว่าเขาไม่ใช่เผ่าพันธุ์ไลแคนเหมือนพวกเรา นี่ศาสตราจารย์จะบอกว่าพี่คนนั้นก็เป็นไลแคนเหรอครับ มีเปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นแบบนั้นอยู่มากเลยนะครับ อเดลเงียบไปเพื่อใช้ความคิด แต่เมื่อครู่ก็เห็นพี่เคิร์ตมาให้ศาสตราจารย์เซนตรวจพอดี เลยถามเพื่อจะเช็คอะไรสักหน่อย เออใช่ เมื่อครู่มีคนอายุประมาณผมมากับพ่อของเขา ทำไมเขาถึงมาตรวจที่นี่เหรอครับ ที่นี่เป็นคลินิกเฉพาะของไลแคนนี่ครับ อ๋อ คุณอเดลคงจะหมายถึงคนก่อนหน้าคุณสินะ พ่อเขาพาลูกมาตรวจสุขภาพน่ะ เคสนั้นแปลกมากด้วยสิ ประโยคหลังศาสตราจารย์เซนเผลอพึมพำออกมาเบาๆ ซึ่งตามความเป็นจริงแล้ว หมอไม่ควรนำข้อมูลของคนไข้มาพูด แต่ด้วยเพราะความสงสัยที่มีทำให้เผลอพึมพำออกมาจนอเดลได้ยิน แปลกยังไงครับ พวกเขาเป็นมนุษย์ที่ดันมาตรวจที่นี่ใช่หรือเปล่า อเดลคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่ามนุษย์ดันมาตรวจที่คลินิกของไลแคน แต่พอได้ยินคำตอบถึงกับต้องค้างไป ไม่ใช่นะครับ พวกเขาเป็นไลแคน เวลา 21:30 น.ที่บ้านอเดล จะเป็นไปได้ยังไง ถ้าพี่เคิร์ตเป็นไลแคนก็ควรบอกเราสิ แล้วแบบนี้เวลาที่เราเข้าใกล้ พี่เขาก็ต้องได้กลิ่นเราเหมือนกันสิ แต่ว่าทำไมเขาดูปกติขนาดนั้น เขาไม่หนีแถมไม่ได้กลิ่นเรา หรือว่าได้กลิ่นแต่ไม่ยอมพูด ไม่ได้ละ ต้องไปถามพี่เคิร์ตให้รู้เรื่อง จบคำก็วิ่งออกมาจากบ้านแล้วมาหยุดอยู่ที่หน้าบ้านของเคิร์ตพลางเลื่อนหาแชทในจอมือถือ พี่เคิร์ตหลับหรือยังครับ ฉันเพิ่งอาบน้ำเสร็จกำลังจะนอน อย่าเพิ่งนอนนะ ออกมาหาผมก่อน อะไร ผมอยู่ที่หน้าบ้านพี่ครับ พี่เคยลงมาคุยกับผมก่อนได้ไหม นายจะบ้าเหรอ ตอนนี้พ่อฉันอยู่ในบ้านนะ อยากโดนพ่อฉันฆ่าทิ้งหรือไง ผมไม่กลัว ต่อให้พ่อพี่เป็นถึงระดับผู้อาวุโส ผมก็ไม่กลัว ระดับผู้อาวุโสอะไรของนาย นี่พี่ไม่รู้จริงๆเหรอ รู้อะไร สรุปพี่จะลงมาคุยกับผมไหม ฉันลงไปไม่ได้จริงๆ แค่เปิดประตูห้องพ่อก็รู้แล้วอะไม่รู้ว่าประสาทสัมผัสจะไวอะไรขนาดนั้น มันก็เป็นเรื่องปกติของไลแคนนี่ครับ ไลแคน ไลแคนคืออะไร นี่พี่ไม่รู้จริงๆเหรอ แล้วฉันต้องรู้อะไรล่ะ ทำไมนายไม่บอกมาเลย ไม่มีอะไรครับ ผมแค่อยากเจอหน้าพี่ อะไรของนายเนี่ย ถ้างั้นฉันจะลุกไปเปิดหน้าต่าง ไม่ต้องครับ ผมจะกลับเข้าบ้านแล้ว ทำไมล่ะ ปกตินายต้องเจอฉันทุกวันนี่ วันนี้เจอพี่ที่คลินิกแล้วไงครับ แค่นั้นพอเหรอ <laughs> หรือว่าพี่ยังไม่พอ คิดถึงผมหรือไงครับ บ้า ใครจะไปคิดถึงนายกัน ไม่อยากเจอก็ไม่ต้องเจอสิ กลับเข้าบ้านนายไปเลยไป ถ้าพี่อยากเจอผม งั้นผมจะปีนขึ้นไปหา อะไรนะ พ่อฉันได้ฆ่านายทิ้งแน่ นี่ ไอ้หน้าหวานอ่านแชทสิ อเดล อ่านแชทเดี๋ยวนี้เลยนะ จู่ๆก็มีเสียงเคาะตรงกระจกหน้าต่างเบาๆ เคิร์ตสะดุ้งตกใจก่อนจะหันไปมองตรงที่มีเสียงเคาะดังมา หวังว่าคงจะไม่ใช่อเดลนะที่เป็นคนเคาะน่ะ พี่เคิร์ต พี่เคิร์ตครับ เปิดหน้าต่างให้ผมที พอได้ยินเสียงนั้น เคิร์ตก็รีบลุกไปเปิดหน้าต่างทันที นี่นายบ้าไปแล้วเหรอ ปีนขึ้นมาได้ยังไงเร็วขนาดนี้ อเดลก้าวเข้ามาในห้องนอนของเคิร์ต สีหน้าท่าทางดูดีอกดีใจเป็นพิเศษ ผมขอกอดพี่ก่อนได้ไหมครับ ตอนนี้อยากกอดก่อนที่จะคุยอะไรไปมากกว่านี้ เลยถือวิสาสะคว้าตัวคุณพี่มากอดทันที ฮะ เคิร์ตตกใจและงง แต่ก็หนีอ้อมกอดของแขนแกร่งไม่ได้ เขาถูกอเดลกอดรัดเอาไว้แน่น ตอนนี้ผมดีใจมากเลยครับ อเดลใจเต้นแรงมากที่ดีใจขนาดนี้ เพราะรู้แล้วว่าเคิร์ตไม่ใช่มนุษย์ แต่เป็นไลแคนเหมือนกันกับเขา เป็นอะไรของนายนะแล้วทำไมถึงกอดฉันล่ะ เมื่อกลางวันนายก็ยังวิ่งหนีฉันอยู่เลยนะ ผมรักพี่ ผมรักพี่เคิร์ตมากนะครับ เบาเสียงลงหน่อย เดี๋ยวพ่อฉันได้ยิน เคิร์ตพยายามพูดด้วยเสียงที่เบาที่สุด แต่อเดลกลับไม่คิดที่จะเบาเสียงลงเลย ผมไม่กลัว ถ้าพี่เคิร์ตเองก็รักผม งั้นพี่ก็ไม่ต้องกลัวครับ อเดลปล่อยกอดออกมาพูด แต่หลังจากที่พูดจบก็ดึงร่างเล็กเข้ามากอดเอาไว้แน่นอีกครั้ง ฉันทำแบบนายได้ที่ไหนเล่า เคิร์ตไม่ได้ปฏิเสธว่าไม่รัก แต่กลัวว่าพ่อจะรู้ เลยต้องให้อเดลกลับไป รีบออกไปจากห้องฉันได้แล้ว เดี๋ยวพ่อฉันจับได้ขึ้นมานายจะแย่เอานะ เคิร์ตพยายามใช้สองมือของตัวเองผลักผลักดันดันคนที่ตัวหนากว่า ให้ปล่อยกอดและออกไปจากห้องของเขาสักที แต่ทว่าแรงของอเดลก็เยอะใช่เล่นทำให้เคิร์ตต้องเสียเหงื่ออยู่พอสมควร ถ้าพี่เป็นกังวลขนาดนี้ผมไปก็ได้ แต่ขอกอดอีกทีได้ไหม ว่าแล้วก็สู้แรงคนพี่หวังจะโอบกอดให้ได้อีกครั้ง วันนี้ฉันไม่มีกลิ่นตัวหรือไงทำไมนายเข้าใกล้ฉันได้ล่ะ นั่นสิ เคิร์ตรู้สึกว่าวันนี้อเดลแปลกมาก ยาที่หมอให้มามันดีมากเลยครับ ผมกินไปแล้วก่อนจะออกมาหาพี่ เพราะงั้นตอนนี้เลยได้กลิ่นพี่ไม่แรงมาก อเดลคิดเช่นนั้น แต่ที่จริงแล้วมันเป็นเพราะยาของเคิร์ตต่างหากที่ลดกลิ่นของเคิร์ตลงทำให้เขาไม่ได้กลิ่น งั้นเหรอ แต่ฉันไม่ให้กอด รีบออกไปก่อนที่พ่อจะรู้ว่านายปีนเข้าห้องฉัน รีบไปเลย มือบางผลักและดันร่างที่สูงหนากว่าตนให้เดินไปทางหน้าต่างบานที่เขาปีนเข้ามากอดไม่ได้ งั้นขอจุ๊บทีนึงแล้วกัน ความไวของอาเดลทำให้ชิงหันมากดริมฝีปากลงบนแก้มอันนุ่มนิ่มของเคิร์ตได้ทัน นี่นายชักจะมากเกินไปแล้วนะ เคิร์ตแก้มชาจนใบหน้าแดงระเรื่อ ใบหูก็ร้อนเผาเมื่อได้เจอกับสถานการณ์แบบนี้ เขาทำตัวไม่ถูกเลยจริงๆ ที่ทำได้เลยมีแค่ตีอีกฝ่ายเพื่อแก้เขิน โอ๊ยพี่ อย่าตี ผมแค่หอมแก้มพี่นิดเดียวเอง อเดลแกล้งทำเป็นเจ็บ แถมยังแกล้งหลบไม่พ้น ทั้งที่เรื่องแค่นี้มันไม่น่าจะเกินความสามารถของไลแคนสายพันธุ์อัลฟาอย่างเขา แต่ที่ทำแบบนี้คงเพราะอยากยอมให้คุณพี่ตีได้ตามใจสินะ หุบปากไปเลยนะ แล้วก็รีบออกไปได้แล้ว เคิร์ตไม่รู้ว่าจะเอาหน้าไปมุดไว้ที่ไหนแล้ว เขาเขินอายมาก จนทำได้แค่ไล่เอากำปั้นทุบตีอเดลไปเรื่อยๆ โอเคโอเค ผมยอมไปแล้ว พออเดลบอกแบบนั้นเคิร์ตก็หยุดตี แต่อเดลดันไม่ไปอย่างที่บอก แถมยังยืนจ้องหน้ากัน แล้วส่งยิ้มที่น่าหลงใหลมาให้อีก ตอนนี้เคิร์ตที่เผลอไปสบตากับดวงตาคู่นั้น มันกำลังทำให้ใจจะละลายอยู่แล้ว ไปสักทีสิ เคิร์ตใช้มือผลักไหล่ของอีกฝ่าย พร้อมกับหันหน้าหนีไปทางอื่น เพราะไม่กล้าสบตากับอเดลต่อ ฝันดีนะครับ ผมไปละ พูดจบก็มุดหัวออกมานอกหน้าต่าง ตามด้วยก้าวขาออกมา พร้อมกับกระโดด เคิร์ตนิ่งไปเพราะคำว่าฝันดี แต่พอเห็นว่าอเดลเงียบไปแล้ว เลยหันมามองทางหน้าต่าง พอเห็นว่าอเดลหายไปก็รีบวิ่งมา เกาะขอบหน้าต่างมองดูทางด้านล่าง เพราะกลัวว่าอเดลจะตกลงไป แล้วได้รับบาดเจ็บ แต่ทว่าพอมองดูดีๆ ก็เห็นว่าอเดลนั้นกำลังปีนข้ามกำแพงบ้านออกไป <laughs> ทำไมเขาปีนบ้านเก่งจัง คำพูดนี้ถูกกล่าวออกมาบนรอยยิ้มแห่งความสุข ค่ะทุกคนแล้วก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเจ้าของหัวใจตอนที่ 7มีเรื่องจะมาแจ้งให้ทุกคนได้ทราบอีกแล้วค่ะ เดียก็อุตส่าห์กลับมาพากย์เสียงพยายามทำให้เดียพยายามทำคลิปให้ได้ทุกวัน พยายามอัดเสียงให้ได้ทุกวัน อยากมีคลิปลงทุกวัน แต่พอตั้งใจและจริงจังที่จะทำจริงๆเนี่ย ไมค์เสียค่ะ <laughs> และตอนนี้ก็ มีไมค์ที่มาใช้ชั่วคราวก่อนซึ่งเดียไม่รู้ว่าไมค์ตัวนี้จะเป็นยังไงบ้าง มันเป็นไมค์ที่เดียใช้อัดเสียงในตอนแรกเริ่มของการฝึกอัดเสียงเลยจ้าทุกคน เพราะงั้นก็ตอนนี้จะมีเสียงไก่ขันนะคะ เพราะว่า ตีสี่กับอีก 20 นาทีแล้ว คิดว่าทุกคนน่าจะได้ยินเสียงไก่ขันด้วยแหละ <laughs> แล้วก็อีกอย่างนะคะ เป็นการอัดผ่านมือถือค่ะ ดังนั้นอาจจะเสียงไม่เหมือนอันก่อนๆนะคะ เพราะว่าคลิปก่อนๆของเรื่องนี้ก็จะเป็นการทำทุกอย่างผ่านคอมพิวเตอร์ ตัดต่อนู่นนี่นั่น อัดเสียงอะไรต่างๆ จะผ่านคอมหมดเลยค่ะ แต่ว่าคลิปนี้เป็นการทำผ่านโทรศัพท์ ถ้าหากว่ามีอะไรที่ผิดพลาดไปเดียต้องขออภัยทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เอาละค่ะ ไก่ขันไม่หยุดเลย เดียคงได้เวลาที่จะต้องไปนอนแล้ว ยังไงวันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขและสนุกสนานกับนิยายที่เดียพากให้ฟังนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ